ชาวเชียงใหม่นิยมมาเลือกซื้อสินค้าประเภทไอที เช่น แฟลชไดรฟ์ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรอง หูฟัง ลำโพงขนาดเล็ก รวมทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น ปลั๊กไฟแบบคอนโด เพื่อนำไปถวายให้กับพระสงฆ์ ทำให้ร้านค้าไอทีภายในศูนย์ไอคอนไอทีเชียงใหม่ แหล่งจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีรายใหญ่ ตั้งอยู่ถนนรอบคูเมืองเชียงใหม่ มีแนวคิดใหม่ของการทำบุญในช่วงเข้าพรรษาปีนี้ ด้วยการจัดชุดสังฆทานไอที ที่ร้านค้าหลายร้านร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเชิญชวนให้ร่วมกันทำบุญแนวใหม่ นอกเหนือไปจากการทำบุญด้วยข้าวสารอาหารแห้ง ในช่วงที่ภิกษุสามเณรจำวัดตลอด 3 เดือน นางสาวสุพรรณีเชียงคำเจ้าของร้านไอทีกล่าวว่า สังฆทานไอทีเป็นอีกหนึ่งแนวคิดของเจ้าของศูนย์การค้าแห่งนี้ ที่ต้องการเปลี่ยนรูปแบบการทำบุญ นอกจากถวายข้าวสารอาหารแห้งทั่วไป บางครั้งก็ใช้กินใช้อะไรไม่ได้ แต่ชุดสังฆทานไอทีซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนใช้ในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ต้องใช้ในยุคไอทีส่วนราคาก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจัด เริ่มตั้งแต่ 399 บาท ไปจนถึงหลักหลายพันบาท ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคน